โอ้ยไซแวน หลังจากที่รอมาหลายสิบนาที เสี่ยแมวครับจิ้งหลิว เป็นไงอ่ะ ไม่เล็กนะครับ
เลยนะจมแล้วน่ะ
อุ้ย วันนี้มาตกปลา จิ้งหลิวแอนอะไรหน้าดินเหรอ <laughs> มาพบกับหมาย ลับเสี่ยแมวนะ บอกใครก็ไม่รู้ นี่เจ้าของหมาย เสี่ยแมวฟิชชิ่ง เหยื่ออะไรนะเหยื่อเด็ดไส้เดือนเป็นถัง ดูบรรยากาศรอบๆมันก็จะรกๆรุงรังหน่อย เชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ปลาก็จะเงียบๆหน่อยแต่ช่วงเช้าก็พอได้ดึงอยู่นะครับ โอ้ยไซแวน เอา
ปลานิลตัวนี้ไม่เกี่ยว
มาแล้วครับ หลังจากที่รอมาหลายสิบนาที มาแล้วครับ
ที่รอมาเป็นชั่วโมง
<laughs> ตอนนี้ปลากินระแวงมาก มากๆเลยปกติหน้าดินจะไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะแต่ตอนนี้หน้าดินก็เริ่มนิ่งแล้ว ก่อนหน้านี้นี่โอ้โห แมวสับ3คันต่อเนื่อง สับขี้แตก อาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้สับกระจายแต่พอดีมีนานาเข้ามาหว่านแหก็เลยต้องถอยทับ แต่ว่า อาทิตย์ที่แล้วนี่สับกระจายโอ้เอาแล้วครับปลาเริ่มตอดแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ยเม็ดขึ้นเม็ดขึ้น เม็ดขึ้นครับแมวใจเย็น เหมือนปลาใหญ่ รอตั้งนานวัดทีก็ว่าวนะครับ ต่อแล้วต่อแล้ว
จะโม่ดิ
ปลากินระแวงมากตอนนี้ กินเบากินระแวงมาก วันนี้เหยื่อกล้วยใช้ได้นะครับเหยื่อในตำนาน เสี่ยแมวครับจิ้งหลิว เป็นไงอ่ะ ไม่เล็กนะครับ เสี่ยแมวไม่เล็กนะครับ
เออ
<laughs>
เต็มปากเต็มปาก
ไม่ฟาวครับตัวนี้ไม่ฟาวโอเมก้า8นะ โอ้เมื่อกี้ผมก็ถ่ายไม่ทันขึ้นมาอีก2ตัวโอ้แน่นอนมากครับ จังหวะมันได้มากเวลาผมถ่ายปลาไม่กินเวลาผมไม่ถ่ายปลากินดีนะ แมวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนวะ
รอก่อนรอก่อน แล้วก่อนโอ้ปล่อยไปแล้ว มีส่งสายครับมีส่งสาย แมวมีส่งสายครับ แมวมีส่งสาย ปลาปล่อยไปแล้ว รอก่อน โอ้แมวช้าไปนิดนึงครับ
กำลังมองนู่นอยู่
โอ้ช้าไปนิดนึงปลาปล่อยไปแล้ว เกือบจะโดนช็อตเด็ดแล้วไหมฮะ เอาจบแล้ว อยู่ไหมปล่อยไปแล้ว โอ้ยไม่ทัน ชิมฝั่งแมวแล้วก็มาชิมนี้ด้วยเหรอวะ ผมไม่ทันครับเมื่อกี้ไม่ทันโอ้น่าเสียดาย คนละทีแต่ไม่ได้ดึงนะคนละที แต่ยังไม่ได้ดึง จะดึงงานนี้แหละจะดึงงานนี้แหละ ไม่ได้ดึงครับไม่ได้ดึง
ย้อนรอบ
ไปเลยเนี่ย มิดฝัดไปแล้ว
เลย
มิดขึ้นเต็มเลยไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครทำอะไรเลยไปแล้ว โอ้ยน่าเสียดายครับ
ย้อนรอบ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
อยู่เลยนะจมแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ย ไม่ว่าง เดี๋ยวจัดได้ไหมจัดได้ ยังดูยังดู
มันก็ยังอยู่เลย <laughs> มันติดเบ็ดอยู่เนี่ย
ทิ้งดูตกนะ โอ้ย
โอ้โหเหี้ยเอ้้ยสายโบ
โอ้ยตัวเล็กโอ สายโบครับสายโบ
โบเกิน
เข้าทีหนึ่งสองตัวอย่างนี้เขาจะไปทันหรอครับ โอเคครับผม สะสมเอาเล็กไปเรื่อยๆ เห็นไหมเบ็ดตัวเดียวก็เสียวได้ไงนะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้นี่3ตัวต่อเนื่อง ถ่ายไม่ทันครับแบตหมดพอดี โอเคแบตกล้องก็ใกล้จะหมดละ เดี๋ยวผมจะไว้ถ่ายตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่าผลงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง กับเหยื่อเสี่ยแมว โอเคครับผม คันหน้าดินทำงานดีมากนะครับวันนี้ ได้ถึงช่วง เวลา สุดท้ายหรือว่าเวลาอันสมควร <laughs> โอ้ ช่วงเช้าก็ถือว่าจัดอยู่นะครับแต่ช่วง บ่ายมาเนี่ย แมวสับไปกี่ตัวนะแมว
ไม่ได้สับ
ไม่ได้สับเลย <laughs> โอ้ปลากินเฉพาะช่วงเช้านะครับ กินเฉพาะเช้าอย่างเดียววันนี้ปลากินเขี้ยวมาก มากๆเลยวันนี้วันเสาร์ เนี่ย ยังเหลือทุนตัวสุดท้ายอยู่ เสียแมวเขาไม่ยอมหยุดนะ เขาจะเอาตัวสุดท้ายให้ได้
ดูให้ ดูนะ
แต่เมื่อกี้ก็เกือบจะได้กระโดดน้ำไปทีนึงแล้ว <laughs> คันไหล <laughs> ปลาดึงไปเมื่อกี้นะแต่ว่าหลุดไป โอ้ วันนี้หมายโอเคใช้ได้ ก็ถือว่าวันนี้ สนุกสนุกกันไป แล้วตอนนี้ผมก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะดึงกระชังปลามาให้ดู ว่า ผลงานวันนี้ ได้ กันไหม กลับบ้านไปจะได้ไม่ต้องโดนเมียด่ามั่ง ถ้าไม่งั้นจะโดนผบ.สั่งห้าม
โอ้ได้กินอยู่
โอเควันนี้ครับ ผลงานของผม ก็ได้สายปลาเค็มอยู่ครับ
ปลาข้อเหมือนกัน
ไซส์ก็ ตัวประมาณ3 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วปนกันไป ก็ประมาณ20 หางได้อยู่ ก็ถือว่า ผบ.ไม่ด่าแล้วกันโอเค แต่ รวมๆแล้วนะผมว่าน่าจะได้ประมาณ 2-3 โลได้อยู่นะ3 โลได้อยู่แน่นอนได้แน่นอน3 โล
ยังไม่กินกลับหรอก
<laughs> น้าแมวถอนใจแล้ว <laughs> ตัวสุดท้ายเขาจะเอาให้ได้แต่ว่าสุดท้ายก็ ผิดหวัง
เก็บตัวลงน้ำเลยเหยื่อ
<laughs>
กินที่โผอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดูกระชังของน้าแมวกัน
ได้ปลาครับ
โอ้ ผมจริงๆตรงนี้น่านั่งมากนะแต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือมันมีอะไรนะพุ่มไม้อะไรพวกนี้มันสับเบ็ดสับอะไรไม่ได้ กระชังน้าแมวครับ ก็พอได้สับอยู่นะครับพอได้สับอยู่ โอเคทริปนี้ได้จบไปแล้ว วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนุกกันไป ถ้า น้าๆท่านไหนได้ดู หรือว่าได้ชมคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมหาตะไคร้ใบมะกรูด
<laughs> ส่งมาให้ด้วย <laughs> ช่วงนี้โควิดก็ระวังกันด้วยนะครับ โอเค